มินิมอลคืออะไร น้อยแต่มากต้องทำยังไง NocNoc.com จะเล่าให้ฟัง กับ 3 trick ง่ายๆ แต่งห้องสไตล์มินิมอล มินิมอลสไตล์เป็นการแต่งบ้านที่เสริมรูปแบบการใช้ชีวิตให้มินิมอลไปอีก อยู่แบบมินิมอลเพื่อชีวิตที่มินิมอล นั่นก็คือประหยัดและมีเท่าที่จำเป็นมินิมอลสไตล์มีที่มาจากประเทศญี่ปุ่นที่มีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นบ่อยซะจนเป็นเรื่องปกติเฟอร์นิเจอร์ก็เลยจะมีเท่าที่จำเป็น เน้นฟังก์ชัน และมีรูปทรงขอบมนมากกว่าขอบมุมที่เป็นสันแหลมๆ และของตกแต่งที่มีอยู่น้อยชิ้น เพื่อลดทอนความเสี่ยงที่จะเกิด damage จากการกระแทกกับเฟอร์นิเจอร์แสนสวยในบ้านของตัวเองตอนเกิดแผ่นดินไหว อุ้ยเจ็บจริงๆ กระแทกทีติดคริซะงั้น แล้วถ้าอยากมีบ้านที่ปลอดโปร่งโล่งสบาย ปลอดภัยไร้ damage แบบมินิมอลสไตล์แค่ทำตาม 3 trick ง่ายๆนี้ 1. เฟอร์นิเจอร์ไม่รก มองดูแล้วสบายตาตามคอนเซปต์น้อยแต่มาก หรือแต่งให้น้อยเลือกเฉพาะที่ใช้งานมากๆ เพราะของที่น้อยลงจะเพิ่มพื้นที่บ้านให้กว้างขึ้นได้อย่างไม่น่าเชื่อ ยกตัวอย่าง ลองนึกถึงนาฬิกาที่ติดไว้ทุกห้อง ในยุคที่ใครๆพกมือถือติดตัวกันแทบตลอดเวลา หรือของชำร่วยงานแต่ง จานชามที่วางไว้เฉยๆเป็น 10-10 ปี ก็เก็บลงบ้าง เหลือไว้เฉพาะที่ใช้และสำคัญจริงๆ 2. เน้นสี monotone สีโทนธรรมชาติอย่างสีน้ำตาลอ่อน สีครีม สีขาว หรือสีที่ดูเรียบๆ ดู clean clean ดูสบายตา แต่ถ้าใครรู้สึกว่ามันจะเรียบไป ก็อาจนำของตกแต่งสีแนวพาสเทลให้มีสีสันขึ้นก็ไม่ผิดอะไร หรือจะเป็นต้นไม้ฟอกอากาศสวยๆสักต้น ก็จะทำให้ห้องดูมีชีวิตชีวาเพิ่มขึ้นบ้างก็ได้ 3. สร้างพื้นที่ว่างที่ดูเหมือนจะง่าย แต่ก็ไม่ง่ายเลย เผลอแป๊บเดียวพื้นที่ว่างที่เคยมีก็หายไปซะงั้น กลายเป็นที่วางของใช้นู่นนี่นั่น จนทางเดินแทบไม่มี วิธีแก้นั้นก็ไม่ยากเลย แค่หาตู้หรือชั้นวางสไตล์มินิมอลสักตัวมาเก็บข้าวของให้เข้าที่ แค่นี้ก็เรียกพื้นที่ว่างกลับคืนสู่ประชาชน ลองเข้ามาดูที่ NocNoc.com ตลาดออนไลน์ที่รวบรวมวัสดุและของแต่งบ้านไว้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะวางทีวีสไตล์มินิมอลที่มีขอบมน พร้อมฟังก์ชันการใช้งาน หรือจะเป็นชั้นวางรองเท้าไม้โอ๊กที่ดูมุมไหนก็มินิมอลแบบสุดๆ และยังมีให้เลือกอีกเพียบ แค่กดเข้าไปดูกันเลย shortcut ทางลัดทุกเรื่องบ้าน คุ้มครบคลิก NocNoc.com